ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ LIKE สาระ Channel ของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะนำสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับ ความรู้ที่เราจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ ก็คือวิธีการเปลี่ยนบัญชี Facebook นะคะ เป็น Facebook FanPage นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มี ผู้ติดตามหรือว่ามีเพื่อนใน Facebook เยอะๆใช่ไหมคะ เราต้องการที่จะ สร้างเป็น FanPage นะคะ แทนที่จะใช้เป็นตัว Facebook Profile นะคะ ซึ่งตัว Facebook ก็สามารถทำได้นะคะ โดยมีวิธีที่ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาสอน ถึงวิธีการทำจาก Facebook Profile ให้เป็น Facebook FanPage กันนะคะ สำหรับวิธีการทำนะคะ ก็ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยก็คือ ให้เรานะคะ ล็อกอินเข้า Facebook ที่เรานะคะ ต้องการจะเปลี่ยน บัญชีนะคะ จาก Profile ให้เป็น FanPage นะคะ ถามว่าแล้วตัว Facebook Profile ของเราจะหายไปหรือเปล่านะคะคำตอบคือไม่หายนะคะ แต่จะเหมือนเป็นการ Copy จาก Profile ของเรานะคะ กลายเป็นอีกหนึ่ง FanPage ขึ้นมานะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราล็อกอินเข้าในส่วนของ Facebook Profile ที่เราต้องการจะทำให้เป็น Facebook FanPage เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก๊อปลิงก์มาเลยค่ะ ลิงก์นี้ เดี๋ยว จะโพสต์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องหาทางเข้าเองเลย เพียงแค่วางลิงก์นี้นะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะคะ โอเค วางปึ๊บ โอเคนะคะ เมื่อวางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ในส่วนของการแปลงข้อมูลส่วนตัวของคุณให้เป็นเพจ Facebook นะคะ ให้เราเลือก ฉันจะแปลงบัญชีผู้ใช้ส่วนตัวของฉันให้เป็นเพจ Facebook ได้อย่างไรนะคะ เมื่อเราเลือก เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าเมื่อเราแปลงบัญชีผู้ใช้ไปแล้วเราจะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เขาก็จะมีอธิบายนะคะ เราเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะคะ ในการแปลงบัญชีผู้ใช้ส่วนตัวของคุณให้เป็น FanPage นะคะ เขาก็จะมี 1 ไปที่สร้างเพจ Facebook ตาม Profile ของคุณนะคะ แล้วก็ 2 ก็คลิกเริ่มต้นใช้งานและทำตามขั้นตอนบนหน้าจอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแปลงจาก Facebook Profile ให้เป็น Facebook FanPage นั่นเองนะคะ ก็เราก็คลิกตามข้อ 1 เลยค่ะ โอเคนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าสร้างเพจบน Facebook โดยใช้ Profile ของคุณนะคะ เขาก็จะบอกว่าคุณได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วในการเพิ่มเพื่อนและรูปภาพลงใน Profile ส่วนตัวบน Facebook ของคุณ ขณะนี้คุณสามารถคัดลอกเพื่อนและรูปภาพเหล่านั้นไปยังเพจบน Facebook ได้ฟรีเพื่อต่อยอดเพจนี้ต่อไปนะคะ ไม่เพียงแค่เพื่อนนะคะ แต่รูปภาพที่เรามีในตัวของ Facebook นะคะ ยังสามารถที่จะ Copy มายังเพจให้เราอัตโนมัติด้วยนะคะ มันดีอย่างนี้นี่เองนะคะ เราก็สามารถคลิกที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะคะ เขาก็จะบอกว่าการดำเนินการใช้เวลาไม่เกิน 10 วินาทีนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ ให้ตัว Facebook เขาทำการ Copy เพื่อนแล้วก็รูปภาพนะคะ ไปยังเพจที่เราต้องการจะสร้างนั่นเองค่ะ โอเค เขาก็บอกว่าเราได้สร้างเพจบน Facebook เป็นเพจใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เราเพิ่มรายละเอียดต่างๆนะคะ เราก็คลิกว่าไม่ใช่ตอนนี้ก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ไขเอา ทีหลังนะคะ เห็นไหมคะ รูป Profile รูปปกนะคะ Facebook ก็มาแม้กระทั่งชื่อนะคะ ก็เป็นชื่อของ ตัว Facebook เรานะคะ เลื่อนลงมานะคะ โอเค มีคนที่ถูกใจไม่มานะคะ โอเคนะคะ คนที่ถูกใจไม่มานะคะ เราก็จะได้เพียงแค่ ตัว Facebook FanPage นะคะ ซึ่งไม่มีผู้ถูกใจเลย โอเคนะคะ ก็ถือว่าการแปลง Facebook ให้เป็น Facebook FanPage ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะแปลง Facebook FanPage เป็น Facebook Profile ก็ยังมีวิธีการทำอีกเช่นกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการแปลง Facebook FanPage ให้เป็น Facebook Profile ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิธีการเปลี่ยน Facebook Profile ให้เป็น Facebook FanPage ก็มีเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดสาระดีๆจากไลฟ์สาระ Channel ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ